เมนูสุดท้ายนะฮะให้เบาเบาขนาดเป็นเหมือนปีกนางฟ้าเลยครับเราจะทำ Angel Food Cake ครับ Angel Food Cake แปลตามตัวก็บอกเป็นเค้กนางฟ้านะครับเค้กนางฟ้าที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะตกแต่งด้วยมะพร้าวอย่างสวยงามแล้วก็มีแยมราสเบอร์รี่และก็กลิ่นหอมของราสเบอร์รี่ด้วยครับเค้กในวันนี้มีชื่อว่าเค้กนางฟ้ามะพร้าวราสเบอร์รี่ยาวนิดนึงแต่อร่อยแน่นอนครับในการทำเค้กนางฟ้านะฮะพิมพ์เนี่ยจะเป็นลักษณะเนี่ยฮะสองส่วนถอดออกมาได้ในการทำเค้กนางฟ้านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไข่ขาวครับไข่ขาวก็ต้องมาจากไข่แดงนะฮะใช้ทั้งหมดหกลูกด้วยกันอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องแยกไข่ซะก่อนนะครับ ตอนนี้มีไข่ขาวแล้วเดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะครับเราเตรียมตัวให้พร้อมก่อนละกันในการที่เราจะทำเมอแรงต้องมีน้ำตาลอย่างแน่นอนนะฮะแต่การใส่น้ำตาลลงในเค้กนางฟ้าเราจะแยกออกมาทั้งหมดสองส่วนนะครับเอาละละน้ำตาลส่วนแรกแปดสิบห้ากรัมนะครับพอเราได้แล้วเราแยกวางไว้อย่างนี้ครับว่าเขาคู่กับน้องไข่ขาวนะครับอ่ะหลังจากนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะผสมกับแป้งครับส่วนนี้ใช้ทั้งหมดห้าสิบห้ากรัมนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีส่วนประกอบของแป้งนะครับวางที่ร่อนลงไปเลยแป้งเราใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบกรัมนะครับพลก็จะตักแป้งลงไปเจ็ดสิบกรัมครับ เสร็จแล้วพักเขาไว้ไกลๆเพราะเดี๋ยวเราใช้ตอนหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีไข่ขาวกับน้ำตาลผมก็จะใส่ cream of tartar ลงไปเล็กน้อยครับผมขออนุญาตใส่กลิ่นราสเบอร์รี่สกัดลงไปด้วยเล็กน้อยแล้วกัน แล้วก็ตีไข่ขาวครับ พอไข่ขาวฟูได้สักประมาณนี้นะฮะ เราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปครับสักเศษหนึ่งส่วนสามก่อนก็ได้ พอฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใส่ลงไปอีกเศษหนึ่งส่วนสาม ฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใส่ส่วนสุดท้ายลงไปครับ ผลพอแค่นี้เลย ต่อมาเราจะเอาเนี่ยครับแป้งกับน้ำตาลที่ผสมกันไว้นะครับโรยลงไปให้ทั่วหน้าๆนะครับใส่เป็นทีละครึ่งครับจะได้ทำงานง่าย นะครับแล้วเราก็คนเขาให้เข้ากัน พอเกือบจะเข้ากันดีแล้วนะครับไม่ต้องคอยให้เข้ากันดีทั้งหมดโรยส่วนที่สองลงไปครับ หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเราก็จะนำมาใส่ตัวพิมพ์ สิ่งที่พลจะทำอย่างสุดท้ายนะครับก็คือว่าพลจะเอาเนี่ยครับ ช้อนเนี่ยฮะลงไปคนคนทำไมครับคนให้มั่นใจว่าเขาเข้ามุมดีนะฮะเขี่ยๆนิดหนึ่งเนี่ยครับ ส่วนที่เหลือนะฮะเราจะทำความสะอาดนะครับเนื่องจากว่าไอ้ส่วนเล็กๆแบบนี้ครับถ้าเกิดมันติดตามพิมพ์เวลาเข้าตู้อบใช่ไหมครับเขาจะไหม้เมื่อเขาจะไหม้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นไหม้เนี่ยอบอวนกันอยู่ในเตาอบนะครับ เค้กนางฟ้ามีแต่ไข่ขาวใช้เวลาสุกไม่นานครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศายี่สิบนาทีสุกแล้วครับ ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีไม่นานเดี๋ยวก็สุกแล้วครับ เค้กนางฟ้าเวลาที่เราพักให้เย็นเราจะต้องตีลังกาครับปกติแล้ว พิมพ์ของเขาจะดีไซน์มาให้เห็นเห็นเห็นไหมครับว่าตรงกลางเนี่ยป่องมันจะยาวกว่าตรงข้างๆพิมพ์นะครับอันนี้ผมก็เตรียมโหลกระป๋องหรืออะไรก็ได้นะครับเอาไว้ให้แบบยกตัวเค้กสูงขึ้นเพื่อให้เขาระบายอากาศได้ดีในการที่เย็นลงเร็วขึ้นตีลังกาเพราะว่าอะไรครับตีลังกาเนี่ยเวลาที่เขาเย็นลงเขาจะไม่ยุบตัวนะฮะ อ่าแล้วละได้ละอืม พักเขาให้เย็นลงในท่าตีลังกาครับมะพร้าวทึนทึกนะฮะเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเนื้อหนาๆแบบนี้ครับเราใช้ที่ขูดนะฮะ ตัวแมวขูดมะพร้าวขูดเบาๆครับ ถ้าขูดแรงๆเนี่ยเขาจะติดกันออกมาเป็นแบบแผ่นหนาๆใหญ่ๆไม่เอาครับ เราเกาเขาเบาๆแล้วก็ต้องให้เป็นเส้นบางๆฮะเย็นแล้วเย็นแล้วหมายความว่าเวลาเราจับแล้วอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะฮะเราใช้สเปตูล่าอย่างเงี้ยนะครับเจาะไปด้านข้างนะฮะ แล้วก็ถลายดันไปนะครับ อย่าเบี้ยวนะฮะถ้าเบื่อเบี้ยวเค้กเราก็เบี้ยวตาม นี่แหละครับเค้กนางฟ้าฮะเดี๋ยวเราจะมาปาดเค้กนางฟ้านะครับผมจะปาดเป็นทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ เพื่อวิธีการเคลื่อนย้ายเค้กง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมแต่งเค้กบนกระดาษไขนะครับชิ้นล่างมาก่อนนะครับวันนี้พลใช้เป็นแยมราสเบอร์รี่นะฮะเนื่องจากว่าราสเบอร์รี่เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน A B C นะครับทานแล้วก็ริ้วรอยน้อยนะฮะการหมุนเวียนโลหิตดีผิวพรรณแจ่มใสครับสดใสอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายครับผมจะแต่งง่ายๆฮะด้วยวิปครีมนี่แหละครับ ตีครีมจนเนื้อแน่นดีนะครับตักครีมออกมาสักส่วนหนึ่งก่อนนะฮะ จะได้ไม่ไปปนกัน แล้วปาดไปเลยฮะ ปาดไปในลักษณะที่เราคิดว่าเราทาขนมปังอะครับ หลังจากนี้นะฮะ มะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ สุดท้ายเราก็แต่งด้านบนด้วยราสเบอร์รี่สีสวยนะฮะเรียบร้อยแล้วเค้กนางฟ้าเบาๆที่มากับมะพร้าวและราสเบอร์รี่นะครับและนี่ก็คือของเบาๆเมนูสุดท้ายในวันนี้ที่พลนำมาฝากครับกับเค้กนางฟ้ามะพร้าวราสเบอร์รี่